จะได้บอกป๊าป๊าสิ
ไหนจะได้บอกสิคนไหนเป็นใคร
นี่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 เอารูปนี้
ดูออกไหม
คนนี้ใคร
นามิ
น้ามิก
น้ามิก
กู
น้ามิกไม่จู
เฮ้ย
อันนี้อะไร
น้าอะไร
น้ำแบบ
น้าแพท
น้าแพท
น้ำอะไรน้ำแบ๊ก
น้าแพท
อ๋อ
น้าลูกสัตว์ไฟ นี่ใครอ่ะ ใครจะได้รู้ว่าใคร คุณอะไร คุณอะไรคะ ใส่แว่นตา
ใส่แว่นอย่างนี้ได้เลย
คนนี้ใคร
จะมองออกเหรอครับเนี่ย
ใครคะ
แต่มันดูออกเหรอ
ใคร รู้เปล่าจำได้เปล่า คุณอะไร จะได้บอกป๊าป๊าสิ
ไหนจะได้บอกสิคนไหนเป็นใคร
นี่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 เอารูปนี้
ดูออกไหม
คนนี้ใคร
นามิ
น้ามิก
น้ามิก
น้ามิกไม่จู
เฮ้ย
อันนี้อะไร
น้าอะไร
น้ำแบบ
น้าแพท
น้าแพท
น้ำอะไรน้ำแบ๊ก
น้าแพท
อ๋อ
น้าลูกสัตว์ไฟ นี่ใครอ่ะ ใครจะได้รู้ว่าใคร คุณอะไร คุณอะไรคะ ใส่แว่นตา
ใส่แว่นอย่างนี้ได้เลย
คนนี้ใครคะ
จะมองออกเหรอครับเนี่ย
ใครคะ
แต่มันดูออกเหรอ
ใคร รู้เปล่าจำได้เปล่า คุณอะไร
เหยียนนี่ใครอ่ะ
คุณใครคะ คนนี้ใครคะ คุณอะไรคะ
ดูหมาแป๊บ
น้าแพทคนนี้คุณอะไร
ดูหมาแป๊บ
คุณอะไร คุณตา
ไม่รู้ ดูตา
จำคุณตาไม่ได้หรอ
จำได้ไหม
จำได้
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 คนนี้ใคร
ว่าหมาหมา
ไม่ใช่ คนนี้ใคร
คน
คนนี้ใคร
หมาอันนี้
น้าอะไร
น้ำมิ
แล้วคนนี้ใครอุ้มอยู่คะ ใครอุ้มอยู่
หมาหมา
ไม่ใช่ คุณอะไร
หมาหมา
คุณยายไงจำคุณยายไม่ได้หรอ
น้าแป๊บ
ไม่ใช่นะแพท คุณอะไร
หมาหมา
คุณยาย
คุณยาย
คุณยายตอนเช้าเช้า
จำได้ก็เก่งนะ
อะไร
ใครใคร
เปลือง
นะ คนนี้ใคร
นะอันนี้อะไร
คนนี้ใคร
หมาหมา
คนนี้หมาหมา
ตัวนี้หมาหมา
คนนี้นะแพท
น้าแป๊บ
คนนี้ใคร
เอาใหม่
ตัวนี้หมามี
นามิแล้วคนนี้ใคร